หลวงปู่เนียง คืออาจารย์คนแรกของหลวงปู่สดพระมงคลเทพมุนี เมื่อพ.ศ. 2449 ภิกษุสดจันทสโร ได้อุปสมบทที่วัดสองพี่น้อง วัดบ้านเกิด ในขณะนั้นหลวงปู่เนียง เพิ่งจะได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้องใหม่ๆ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์โหน่ง อินทสุวรรณโน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยพระอุปัชฌาย์คือพระอาจารย์ดีวัดประตูสาร อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ภิกษุสดจันทสโร เมื่ออุปสมบทแล้ว ตั้งแต่วันแรก ท่านจึงเริ่มปฏิบัติสมถวิปัสสนากับหลวงปู่เนียง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น ตลอด 1 พรรษา ภิกษุสดเป็นศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อเนียง คอยอุปัฏฐากรับใช้ในกุฏิเจ้าอาวาสหลังนั้น กุฏิทรงไทยแฝด ซึ่งอยู่ด้านข้างอุโบสถ ติดท่าน้ำริมคลองสองพี่น้อง กุฏิหลังนี้เป็นที่พักอาศัยของเจ้าอาวาสมากกว่า 3 รุ่น ปัจจุบันได้ผุพังเสื่อมสลายตามกาลเวลา อายุกว่า 200 ปี ทางวัดสองพี่น้อง โดยหลวงพ่อมหาเวย พระปริยัติวรคุณ ได้รำลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์เจ้าอาวาสในอดีต จึงกำลังเร่งก่อสร้างกุฏิบุรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาส เป็นกตัญญูบูชา รูปแบบเป็นกุฏิทรงไทยแฝดตามเดิม แต่มีขนาดใหญ่ขึ้น สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก อยู่ในตำแหน่งที่ตั้งเดิม นับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ กตัญญูบูชาต่ออดีตเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง ขอเชิญร่วมทำบุญ บริจาคได้ที่วัดสองพี่น้อง บัญชีธนาคารออมสินเลขที่ 020467920219 อนุโมทนาบุญสาธุ